สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเสียงรอบตัว เราใช้อวัยวะส่วนใดในการฟังเสียงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราใช้หูนั่นเอง หูของเรามีทั้งหมดสองข้าง หูเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่ในการได้ยินเสียง ที่อยู่รอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการดูแลรักษาและการป้องกันอันตรายจากเสียงดังนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
หนึ่ง ใช้การเช็ดแทนการแคะ อย่างแรกเลย ให้เราเปลี่ยนวิธีการและความคิดในการดูแลรักษาหูของเราเสียใหม่ โดยการใช้วิธีเช็ดทำความสะอาดแทน อย่าไปใช้สิ่งแปลกปลอม เช่น ไม้พันสำลี นิ้วมือ หรืออะไรก็ตามแคะหูเด็ดขาด เพราะจะยิ่งเป็นการดันขี้หูให้ลึกลงไป แถมยังสร้างความระคายเคือง ทำให้ต่อมสร้างขี้หูทำงาน เกิดเป็นขี้หูมากกว่าเดิมอีก สอง อย่าให้น้ำเข้าหู การที่น้ำเข้าหูอาจดูเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป เวลาไปเล่นสระว่ายน้ำหรือทะเลสักที่ แต่มันไม่ได้ทั่วไปกับทุกคน เพราะบางคนที่ป่วยเป็นโรคหูชั้นนอกอักเสบแต่ไม่รู้ตัว ก็อาจจะทำให้การอักเสบนั้นรุนแรงขึ้น และยังอาจทำให้เยื่อบุแก้วหูทะลุได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นป้องกันด้วยการใส่หมวกคลุมผม หรือวัสดุอุดรูหูเวลาเล่นน้ำจะดีกว่านะ สาม ออกห่างจากเสียงดังๆ คนที่ไปเที่ยวผับ ทำงานโรงงาน หรือต้องคลุกคลีอยู่กับอุตสาหกรรมที่มีเสียงดังบ่อยๆ หรือติดต่อกันเป็นเวลานานๆ อาจทำให้เกิดอาการประสาทหูเสื่อมได้ ซึ่งโรคนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แค่เพียงเสียงปืน เสียงประทัด หรือเสียงพลุที่ดังมากๆ จนเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการนี้ได้แล้ว ดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรหาอุปกรณ์มาอุดหูไว้หน่อยก็ดี สี่ ทำความสะอาดอย่างถูกวิธีด้วยไม้ปั่นหูและน้ำมันมะกอก ร่างกายคนเราจะสร้างขี้หูขึ้นมาทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นทำความสะอาดมันบ่อยๆ ด้วยการใช้ไม้ปั่นหูเล็กๆ ปั่นเบาๆ หรือเขี่ยขี้หูออก แต่สำหรับบางคนที่มีขี้หูแข็ง ห้ามใช้วิธีนี้เด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แก้วหูทะลุได้ ให้ใช้น้ำมันมะกอกหยอดหู หนึ่งถึงสอง หยด หยอดบ่อยๆ สองถึงสาม วัน จะทำให้ขี้หูอ่อนลง และสามารถแคะได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นค่อยเริ่มต้นทำความสะอาด
วันนี้เด็กๆก็ได้รับชมวิดีโอ การดูแลรักษาและการป้องกันอันตรายจากเสียงดัง ครูกิ๊กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆ วันนี้ครูกิ๊กขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ